วันนี้นะครับเดี๋ยวเราพามาติดตามนะครับ แม่วัวด้านหลังนะครับ มีภาวะรกค้างนะครับ ตอนนี้น่าจะ มดลูกอักเสบไปแล้วแหละหลังจากคลอดลูกนะครับ ประมาณสองสัปดาห์ นะครับ เจ้าของเพิ่ง ตามหมอมาดูนะครับว่า มีเมือกออกมานะครับ ลักษณะ มี กลิ่นนะครับข้นนะครับ เละๆนะครับ จากรูปที่ส่งมาให้หมอดูนะครับ ก็จะเป็น รกค้างนะครับที่ กำลังจะเน่าแล้วก็เละออกมานะครับ อันนี้มันผ่านมาประมาณสองอาทิตย์แล้วเดี๋ยว ให้คุณหมอทำการตรวจอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็พิจารณานะครับให้ยาแอนติไบโอติกนะครับ แล้วก็มีการสอดยานะครับ เดี๋ยว เราไปดูกันตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตรูปที่ เป็นเมือกเละๆไว้ให้ชมนะครับ วันนี้เรามาตามคุณหมอมาดูนะครับ แม่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นอะไรนะหมอ
รกค้างรกออกไม่หมด นะครับตัวนี้ได้แจ้งมาว่า มีเศษรก ออกมาเป็นกองเลยอยู่บนพื้น
อันนี้คือเศษรกนะครับ
นะ แต่คลอดลูกได้สองอาทิตย์แล้ว
อันนี้คือเรามาเจอตอนนี้คือสองอาทิตย์แล้วนะครับ
ใช่แต่ ช่วงแรกถามว่ารกค้างไหมเจ้าของก็บอกว่าไม่ได้ค้างแต่เอาออกมาแล้วแต่ผมคิดว่า เอาไม่หมดเหลือบางส่วนมีการดึงรั้งออกมาเพื่อที่จะรีบเอารกเนาะ จะมีบางส่วนที่ยังอยู่ในมดลูกอยู่วันนี้ก็เลยมีการขับด้วยกลไกของร่างกายออกมา เราจะดูส่วนที่เหลือนะครับว่ายังมีอีกไหม <coughs> ถ้าปากมดลูกยังไม่ปิด สันนิษฐานก่อนว่าถ้าปากมดลูกไม่ติดเราจะมีการสอด ยาปฏิชีวนะเข้าไปในมดลูกนะครับแต่ถ้าปิดแล้วเราก็ให้ยาปฏิชีวนะแบบฉีดไว้นะครับ
กรณีแบบนี้เกษตรกรสามารถสังเกตได้อย่างไร
ก็สังเกตก็คือจะมีอาการมีเศษรกขับออกมา มีกลิ่นมีแมงวันตอมนะครับแม่วัว กินน้อยลง มีอาการ มีอาการท้องบวมซูบผอม
ตัวนี้ก็ถือว่าท้องท้องบวม
อืมไม่ยอมให้ลูกกินนมได้เต็มที่นะครับไม่
ผอมแต่บวม
อาการคือไม่สบายตัวพูดง่ายๆ
ไม่สบายตัว
อืม อ่ะเดี๋ยวผม ล้วงดูช่องคลอดก่อนว่าครับ ปากมดลูกปิดหรือยัง จะเต็มปากเลยตอนนี้ ปิดแล้วนะครับ
เดี๋ยวให้หมอ
เพราะว่านานเกินไปเนาะ จริงๆปากมดลูกจะปิดไม่เกินสามวัน อันนี้มันตั้งสิบสี่วันแล้ว แต่เราก็ลองเสี่ยงดู ถ้าทำได้ก็คืออยากจะสอดยาปฏิชีวนะเข้าไปในมดลูกเนาะกรณีกรณีนี้เราสอดไม่ได้แล้วก็ ฉีดยาปฏิชีวนะแบบออกฤทธิ์ยาวนานไว้ให้นะครับ แล้วก็รอดูกับสัตว์ครั้งต่อไป ก็ทำการล้างมดลูกนะครับ ก่อนผสม
จริงๆเราไม่ควรปล่อยให้ค้างแบบนี้
นานเกินไป
เอ่อภาวะรกค้างเรา
จริงๆแล้วว่ารกควรออกตั้งแต่คลอดลูก ไม่เกินแปดชั่วโมงนะครับเป็นภาวะปกติ
ต้องต้องออกให้หมด
อ่ะอย่างนั้นเราสอดยาไม่ได้เราก็ ก็ใช้วิธีการฉีดยาปฏิชีวนะ เอานะครับ
กรณีที่ แบบนี้พอมีรกค้างอันต่อไปที่จะเกิดขึ้นก็คืออะไรบ้างครับ
ภาวะมดลูกอักเสบนะครับ การผสมติดยากเกิดขึ้นนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดว่าการกลับสัตว์ครั้งต่อไปเนี่ย เกษตรกรดูง่ายๆเลย สังเกตดูเมือก ถ้ามีภาวะขุ่น มีลิ่มเลือดลิ่มหนองปนอยู่เนี่ย แนะนำให้ล้างมดลูก ก่อนที่จะผสมครั้งต่อไปนะครับ ล้างมดลูกเสร็จ รอบนี้ล้างมดลูกก็ทิ้งไว้เลย รอบหน้าผสม ก็สังเกตดูเมือก ถ้าใสก็ค่อยผสม
แล้วแบบนี้ในช่วงแรกๆจะมีผลกระทบต่อแม่วัวและลูกวัวอย่างไร บ้างครับ
ช่วงแรกก็คือแม่วัวจะป่วย นะครับเกิดอาการภาวะการอักเสบ นมลดนะครับ ไม่ยอมให้ลูกกินนม ไม่สบายตัว ลูกวัวก็ผอมแห้ง หิว แต่แม่ไม่ยอมให้ดูด นะครับ อาการอีกโรคหนึ่งก็คือภาวะแห้งนมนะครับ ถ้ามดลูกอักเสบ ภาวะแห้งนมก็เกิดขึ้น ไม่มีนมให้ลูก
อย่างนี้ถือว่าอักเสบจัดเลย
เริ่มอักเสบแต่ดีว่า แม่วัวมีภาวะยังแข็งแรงอยู่ กลไกของร่างกายก็ทำปฏิกิริยาการต้านการอักเสบได้เนาะ ก็ยังพออยู่ได้
สำสำหรับเกษตรกรนี้เวลาวัวคลอดลูกเราจำเป็นไม่ต้องให้แอนติไบโอติกหรือเปล่าครับ
ไม่จำเป็นครับ เพราะกลไกของร่างกายเนี่ยเกิดการต้านการอักเสบและมีภาวะต่อต้านเชื้อโรคอยู่แล้ว ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงก็ไม่จำเป็นต้องให้อะไร
ก็คือไม่ต้องฉีดยาอะไรเลย
ไม่ไม่จำเป็นครับ นะครับ ถ้าเกิดว่า มีการกลับสัตว์ครั้งต่อไป หรือมีภาวะที่รกค้างเนี่ยควรให้
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ได้ยินมาคือแอนติไบโอติกมีผลต่อปริมาณน้ำนมหรือเปล่าครับ
จริงๆแล้วแอนติไบโอติกก็มีผลต่อปริมาณน้ำนมนะครับทำให้น้ำนมลดทำให้ประสิทธิภาพของน้ำนมลดลงนะครับ มีผลต่อตัวลูกนะครับ ก็ถ้าไม่เป็นอะไรเราก็ไม่สมควรให้สเปะสปะนะครับ กลุ่มของพวกยาปฏิชีวนะนะครับ
ก็คือช่วงแรกของการคลอดนี่ก็คือไม่ต้องยุ่งไม่ต้องให้ยา
คลอดปกติรกออกปกติไม่ต้องให้อะไรเลยนะครับ เรากลไกร่างกายทำงานเองนะครับ
อันนี้ก็คือรกค้างนะครับแล้วก็มีมดลูกอักเสบตามมานะครับสังเกตว่าท้องเขาจะกางเห็นไหมครับแม่ท้องจะกางใหญ่นะครับแต่ว่าลำตัวเนี่ยก็คือผอมนะครับ body score ต่ำแต่ว่าท้องกลางบวมนะครับอันนี้เอ่อถ้าล้วงตรวจระบบสืบพันธุ์ก็จะพบว่ามดลูกบวมนะครับมดลูกบวมด้วยนะครับหลังจากนี้ก็เขาจะขับหนองออกมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยววันนี้หมอจะให้เป็น antibiotic ไปนะครับ ชนิดฉีดนะครับหมอ เพราะว่าปากมดลูกปิดไปแล้วนะครับ
ออกฤทธิ์ยาวนาน
คุณหมอก็จะให้ antibiotic นะครับ ชนิด long acting ไปนะครับ ออกฤทธิ์ยาวนานนะครับ ก็ตามตามยาให้ครบโดสนะครับ กรณีนี้ก็ถือว่าเขาเป็นเยอะนะครับ เขาเป็นเยอะนะ เพราะว่า เห็นไหมครับ ของเสียที่ขับออกมานะครับ จะเป็นยุ่ยๆนี่ก็คือรกนะครับ ที่ยังเหลืออยู่ยังออกไม่หมดว่างั้นเถอะนะครับ กรณีนี้นะครับ อาจจะพบได้ในกรณีที่เกษตรกรนะครับ เวลาคลอดลูกเสร็จแล้วนะครับ รีบเอารกนะครับ ดึงรกออกมาไม่หมดใช่ไหมครับหมอ
ใช่
อาจจะเอาไปกินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้
แล้วก็ให้กับสังเกตดูเมือกการกลับสัตว์ครั้งครั้งครั้งต่อไป
ไม่หมด
ถ้าเมือกไม่ใส มีภาวะขุ่นมีหนองก็ให้ล้างมดลูกก่อนผสมนะครับ ถ้ามีภาวะขุ่นมีหนองแล้วเราผสมมันก็ไม่ติดหรอกเพราะมดลูกไม่สะอาด
อ่าครับ กรณีมดลูกอักเสบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมากเป็นน้อยนะครับ ในระดับไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็คือเอ่อมันจะทำให้ ไม่สามารถฝังตัวได้นะครับ ตัวอ่อนไม่สามารถฝังตัวได้ ก็คือเอ่อเราพบ หนองขุ่นมากขุ่นน้อยเท่าไหร่ก็ช่างนะครับ แนะนำให้ล้างมดลูกนะครับสำหรับกรณีมดลูกอักเสบนะครับ เพราะว่าการที่พบเอ่อเมือกขุ่นเป็นหนองนะครับ มันก็จะมีผลในการผสมติดนะครับ ก็คือตัวอ่อนไม่สามารถฝังตัวได้นะครับ เนาะมันก็จะมีผลเกี่ยวเนื่องกัน ณตอนนี้วันนี้คุณหมอก็ให้ยาไปนะครับ แล้วก็ ดูแลกันไปนะครับ หลังจากนี้หลังจากให้ยาไปแล้วเขาก็จะขับของเสียต่างๆที่เหลืออยู่นะครับ ออกมานะครับ แล้วก็รอรอรอบถัดไปนะครับ ถ้ามีการกลับสัตว์นะครับ อันนี้ต้องพิจารณาล้างมดลูกนะครับ เดี๋ยวหมอก็จะพิจารณาล้างมดลูกสำหรับแม่นี้เนาะ ในเบื้องต้นอย่างนี้เกษตรกรสามารถทำอะไรได้บ้างครับ
ถ้าเป็นถึงขั้นขนาดนี้แล้วเกษตรกรควรตามหมออย่างเดียวเลยเนาะ
ควรตามสัตวแพทย์นะครับ
อืม เพราะว่าเกษตรกรทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะภาวะนี้อยู่ในภาวะที่ค่อนข้างที่รุนแรงนะครับ
เพราะว่าการให้ยาหรือฮอร์โมนต่างๆนะครับ ขอให้อยู่ในดุลยพินิจของสัตวแพทย์นะครับ